ปัญหาเนี่ยมันมีอยู่ขอเพียงแต่ว่าท่านร่วมมือร่วมใจกันสร้างจิตสำนึกสาธารณะให้ได้ในชุมชนของท่านปัญหาเล็กๆต่างๆเหล่านี้มันก็จะหมดไป
หัวใจสำคัญของความสำเร็จของงานสสปชต.นั้นจะอยู่ที่ประชาชนพลเมืองเป็นสำคัญ
หากประชาชนคนไทยยังยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ความภาคภูมิใจในความเป็นไทย จะยังคงมีอยู่กับคนไทยตลอดไปตราบนานเท่านาน
ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองคุณภาพ คือผู้ที่ได้รับการยอมรับเป็นแบบอย่างของการทำคุณความดี มีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย
มาร่วมกันสร้างประชาธิปไตยของประชาชน ด้วยการปลูกต้นไม้ประชาธิปไตยให้งอกงามร่วมกันครับ
ให้ประชาธิปไตยนั้นสมบูรณ์ออกดอกออกผลในปีที่ 90 ปีประชาธิปไตยนี้เถอะครับ
ต้นไม้ประชาธิปไตยที่เราช่วยกันปลูกจะเจริญเติบโตหรือแคระแกร็นจะล้มตายหรือยืนต้นมั่นคงแข็งแรงคำตอบ อยู่ที่พวกเราทุกคนครับ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลักสูตรพลเมืองคุณภาพในรูปแบบสื่อออนไลน์ชุดนี้ จะถูกนำมาใช้อย่างมีคุณค่าและคุ้มค่า
ติดตามและเรียนรู้หลักสูตรพลเมืองคุณภาพทั้ง 4 วิชาใน 20 EP ได้แล้ววันนี้ ตามช่องทาง YouTube Channel และเว็บไซต์ของสำนักพัฒนาเครือข่ายการเลือกตั้ง โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง